ใจได้ความรู้สึกที่ จะทำให้ คนรุ่นอมรากับคนที่ต่างเราไปนิดหน่อยนะมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปสำหรับสถาบัน เนื่องจากว่ามีตัวอย่างที่ดีมีแนวทางที่ชัดเจน แต่สิ่งท้าทายของสถาบันก็คือว่าก้าวต่อไปของเราเนี่ยนะคะ ปี 2014 เนาะโอ้พอ 2015 นะคะ 2015 เราจะก้าวเราไปอย่างไรนะคะ แนวโน้มที่จะ ท้าทายกับ สากลเนี่ย IPSR ควรจะมีทิศทางอย่างไร ความชัดเจนจะอยู่ตรงไหน เพราะว่าเวลานี้เราไม่ใช่มีเพียงแค่ IPSR เท่านั้นที่ขึ้นมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา นะคะ มีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย เอาโจทย์แค่ง่ายๆก่อนเนี่ย ASEAN Community เนี่ย IPSR จะเป็น number one หรือเปล่า เพราะว่าโดยความคิดของอมราอมราอยากให้เป็นคำนี้ค่ะ IPSR Champion all the time.
ค่ะโอเคค่ะ ไม่ทราบ มีใครอีกไหมคะที่อยากจะเสริม ถ้าไม่มีจะขออนุญาตว่าไม่ว่าแต่ละท่านท่านอดีตผู้อำนวยการมีอะไรที่มันจะเป็นคำสุดท้าย last word อะไรไหมคะในการที่จะพูดสั้นๆมีไหมคะพี่เบนมีไหมคะ
แต่ไม่ต้องตอบ
เอาพี่เบนอยากจะตอบด้วยก็เป็นไรเชิญพี่เบนเลยค่ะที่อยากจะตอบอาจารย์อมรา
สั้นๆนะพี่อันนี้คงต้องไปคิดกันอีกทีนะต้องคิดให้รอบคอบนะคะ คิดแบบทะลุเลยอ่ะ พี่คิดว่าประชากรมันต้องเป็นแกนกลางมันทิ้งไม่ได้มันต้องเป็นแกนกลางที่สังคมมิติไหนที่ไม่ใช่มาประกอบเพื่อเป็นตัวรองไม่ใช่นะคะแต่ว่าประกอบเพื่อจะให้งานมันลึกและเด่นและไปเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงคงต้องคิดอย่างนี้ค่ะคิดว่าประชากรเป็นแกนกลางแล้วตัวอื่น
ค่ะ อืม
สาขาอื่นเนี่ยทำยังไงถึงจะ มาช่วยเสริมซึ่งกันและกันได้ก็ตรงนี้มิติของแต่ละสังคมเนี่ย จะเอามิติเดิมเรื่องของสังคมจะเอามิติเดิมหรือว่าจะเพิ่มใหม่หรือจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะอันนี้เอาง่ายๆก่อนเนาะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราทำงานร่วมกับนานาชาติเยอะมากเลย แต่เราเป็นที่ปรึกษาของแต่ละประเทศนี่ก็เยอะมากแต่เรายังไม่เคยส่งคนของเราอาจจะมีน้อยหน่อยนะคะออกไปทำงานที่แต่ละประเทศที่เราควรจะต้องรู้จักเขา
อืมอืม
ก็พี่อันนี้เราก็ทำได้หลายทางถ้าออกไปไม่ได้เนี่ยพี่ก็เรียนให้ เคยเรียนให้ผอ.ทราบแล้วว่าพี่จะ กับอาจารย์ดร.ยุพินว่าจะสังเคราะห์ วิทยานิพนธ์ของ World Bank ของเวียดนามก่อนเอาจุดเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเพื่อเราจะได้รู้องค์ความมีองค์ความรู้ของคนอื่นเขาอันนี้เนี่ยเราคงต้องทำไปพร้อมๆกันกับที่เรา
องค์ความรู้ของเขา ค่ะ
คิดว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่พี่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราคงต้องทำแผน 20 ปีนะคะผอ.
อืม
แล้วก็ค่อยๆล่อนลงมามันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราทำปีต่อปีหรือ5ปีเนี่ยไม่พอละเพราะเราจะไม่รู้ว่า เป้าหมายจริงๆในอนาคตของเราคืออะไร มันเหมือนกับเราทำงานหนักแล้วก็วิ่งไปไม่รู้วิ่งไปไหนอะไรอย่างที่เคยคุยกันเอาสักท่านก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์บุ๋มมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมคะ หลุดช่วงซึ่งอาจารย์บุ๋มหลุดไปนะคะเชิญอาจารย์สองท่านมีไหมคะ ที่อยากจะเสริมตรงนี้ค่ะว่าเป็น last word หรือเป็นอะไรก็ได้โดยเฉพาะการตีความว่าประชากรและสังคม ว่าเราเป็นประชากรและสังคมนะพี่เบนมองว่าประชากรก็เป็นแกนกลางตรงนี้ค่ะ
ก็เห็นด้วยกับพี่เบนนะเห็นด้วยแล้วก็มันก็จะมีทุกอย่างมันก็มีสังคมแล้วก็มีเศรษฐศาสตร์มีอะไรได้ทุกอย่างนะครับนะเห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คำสุดท้ายก็คือว่าอยู่สถาบันเนี่ยทุกวินาทีมีความสุขมากเลย
ค่ะเชิญอาจารย์บุ๋มค่ะ อาจารย์บุ๋มยัง ต่อได้ไหมคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะอาจารย์บุ๋มได้ยินไหมคะถ้าได้ยินยกมือหน่อยค่ะ ไม่ได้ยินอาจารย์งั้นอาจารย์ประโมทก่อน
ไม่พูดวิชาการได้ไหม
ได้อาจารย์ค่ะ
เมื่อตอนเดินมาจาก ตึกอะไรนะตึก
ตึกอธิการ
ไม่ใช่อธิการ MUIC
อ๋ออาคารตึกอีกค่ะ
พอดีผมเห็นนี่ ลายมือลายเขียนในอะไรนะในที่เขาเขียนในประกาศเกียรติบัตรลายมือสวยดีผมก็บอกว่าโอเคนะ
อืม
ในตึกนี้นะในอาคารในชั้นล่างนี่นะ ก็แต่งกลอนไว้เอากลอนมาใส่ไว้
อืม
ห้องนี้นะ ห้องนี้ชื่อว่าห้องประชุมนะ ประชาสังคมอุดมพัฒน์แล้วก็อาคารนี้ก็สมเด็จพระเทพก็พระราชทานนามว่า
สังคมอุดมพัฒน์
อะไรนะประชาสังคม
อุดมพัฒน์
อุดมพัฒน์ผมก็แต่งไว้ว่า นามประชาสังคมอุดมพัฒน์ ประดุจรักประดับร้อยมาลายสี อะไรนะ มงคลพจน์ทวี <laughs> จำไม่ได้ นะอาคารนี้วิทยาแกร่งกล้านักนะ แล้วก็ห้องนู้นห้องสระบัว นะห้องสระบัว ก็มีกรอนที่แต่งเอาไว้ก็แต่งไว้ว่าณอุบลเพลิดแพร้วแก้วอุบัติ พระไตรรัตน์ชัดเจนเป็นแก่นสาร ทางพิสุทธิ์หลุดล่วง พ้นบ่วงมาร นำชนผ่านพ้นทเวศกิเลสดับ แต่มีคำหนึ่งที่ผมบอกว่า มันจากไหนคือคำว่าณอุบลเพลิดแพร้วแก้วอุบัติอันนั้นหมายถึงว่า มันมาจาก คำที่พวกชาวทิเบตพวกชาวพุทธทิเบตเขาสวดมนต์เขาว่าโอมณีปัทเมหุง โอมณีปัทเมหุงหมายถึงว่าดวงแก้วที่บังเกิดอยู่ในดอกบัว ดวงแก้วที่บังเกิดในดอกบัวหมายถึงปัญญาหมายถึงคำว่าถ้าแปลภาษาอังกฤษว่า enlighten คือการ รู้ได้ ตรัสรู้ได้ นะ
ค่ะ
ณอุบลเริ่มแล้วแก้วขวัญเนี่ยนะ แล้วก็ ถ้าวันนี้จะไปกินข้าวกันในห้องพญาไทห้องพญาไทนั้นชื่อว่าพญาไท2514ก็แต่งไว้ว่า อะไรนะ ปี 2514เป็นปีขวัญ เกิดมหิดลเกิดสถาบันเป็นแห่งใหม่ ประชาสังคม นามประชาสังคมบวกวิจัย พญาไทถิ่นเดิมที่เริ่มงาน นะแล้วก็พอปี 2527 เราย้ายจาก พญาไทมาอยู่ที่ศาลายาเราก็เลยมีห้อง
ศาลายา
ตรงนี้ว่าศาลายา 2527 นะก็เลยเอาเพลงที่ผมแต่งสำหรับ ของมหาวิทยาลัยเพลงมาร์ชมหิดลศาลายา ก็เลยเอาตอนหนึ่งมาตอนนั้นก็มีว่ามหิดลมหิดล นะ มหิดลนามสมเด็จพระบิดา ศาลายาปลูกฝังยังถิ่นนี้มหิดลศาลายาสามัคคีเขียวขจีทั่วเขตคามงามพิไลอันนี้คือห้อง ศาลายา 2527 นะเชิญอาจารย์บุ๋ม
ค่ะอาจารย์บุ๋มค่ะ อาจารย์บุ๋มเป็น last word หรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ
เมื่ อกี้ เมื่อ อันกฤษถามใหม่ได้ไหมคะเมื่อกี้เสียงมันหายไปไม่ได้ยิน
อ๋อ
คำถามเลยค่ะ
คือพี่เบนเสนอไว้นะคะว่า ประชากรและสังคมยังไงสถาบันก็ต้องเอาประชากรเป็นแกนกลางแต่ประเด็นเรื่องสังคมก็ไม่ได้ความว่าด้อยกว่าประชากรแต่เพียงแต่เราจะนำประเด็นสังคมอะไรมาทำร่วมกับประชากรให้มันมีคุณค่ามีความหมายมากขึ้น นะอาจารย์อภิชาติพูดว่าอยู่สถาบันมีความสุขแต่อาจารย์ประโมทเล่าเรื่องกลอนเมื่อกี้ค่ะเรียนเชิญอาจารย์บุ๋มค่ะ
อันนี้ให้ผมพูดเรื่องอะไรอ่ะ
Last word last word อะไรก็ได้อะไรก็ได้ last word last word
อะไรก็ได้อ่ะ ไม่รู้นึกไม่ออกอ่ะ
สั้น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 
ไม่มีกลอนไม่มีกลอนไม่มีกลอนจะแต่ง <laughs> ก็หมายถึงว่าให้พูดอะไรสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ ก็ถ้าพูดในสรุปสุดท้ายนะผมคิดว่าสถาบันคงก้าวหน้าไปอีกไกล
เป็น final say
เนี่ยต้องขอบคุณอาจารย์ติ๋มผอ.ปัจจุบันที่ ตอนนี้รับ อาจารย์ใหม่เข้ามาหลายคนเลยเพราะฉะนั้นผมเคยเป็นห่วงนะเพราะว่าคนสถาบันเนี่ยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่คะอาจารย์ประโมทเฉลี่ยสถาบันเมื่อก่อนเคยทำตอนนั้น50ขึ้นไป ไม่นับ อายุเฉลี่ยของคนในสถาบันเนี่ยเกิน 50
ตอนนี้เริ่ มตกลงมาแล้วดีละเหลือ40กว่าแล้วตอนนี้
นั่นแหละผมก็ห่วงบอกว่าเฮ้ย อายุเฉลี่ยกันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะแล้วก็จะทยอยเกษียณกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดแกลบอย่างมากเลยถ้าเราไม่วางแผนที่จะหาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนแล้วก็ต้องสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาให้มีความสามารถเทียบเท่ากับอาจารย์รุ่นเก่าๆที่เริ่มทยอยเกษียณกันออกไป ก็ผอ.ก็รับเข้ามาใหม่เป็นรุ่น Young Generation แล้วก็เก่งๆกันทั้งนั้นนะคะงั้นตอนนี้ผมก็ค่อนข้างรู้สึกสบายใจว่าในอนาคตเนี่ยสถาบันยังไงก็คงจะอยู่ได้อย่างดีแล้วก็มีคนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็คิดว่าผอ.คนต่อไปอาจารย์ติ๋มนี่ก็เป็นเทอมที่2แล้วนะคะผอ.คนที่7จะเป็นใครก็ตามก็อยากให้รักษา วัฒนธรรมองค์กรของสถาบันไว้อย่างเงี้ยต่อไปเพื่อจะได้สร้างผลงานอะไรให้เป็นที่ดีๆเป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วก็ทำประโยชน์มีคนเขาฝากประเด็นงานวิจัยไว้กับสถาบัน ว่าอยากให้สถาบันเนี่ยทำงานด้านประชากรที่ response ต่อ โจทย์ของประเทศอย่างเช่นตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาได้กำหนดเป้าหมายเรื่องของ life expectancy ให้มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ในเรื่องของทางด้านวิจัยทางด้านประชากรในการที่จะคิดประเด็น เรื่องของ intervention อะไรที่มันจะสามารถที่จะเพิ่ม life expectancy ให้เป็นไปได้ตาม target มันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการให้ข้อมูล support กับนโยบายของประเทศได้อะค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คงจะเป็นเรื่องของประเด็นวิจัยที่อาจจะทำเชื่อมโยงกับประเด็นด้านนโยบายมากขึ้น
ค่ะ
ก็คงขอฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เราคงจะต้องเราใช้เวลาพอดีเลยนะคะใกล้เวลา 16:30 น.แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอันนี้ วิดีโออันนี้เนี่ยถ้ามันทำเรียบร้อยแล้วเราคงจะปรึกษาหารือว่าเราจะขึ้นไปอัปโหลด ฝังอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเรายังไงนะคะจะแบ่งเป็นตอนๆไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปปรึกษาหารือกัน แล้วก็อยากจะเรียนว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเป็นประโยชน์กับโครงการวิจัยอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบแล้วเดี๋ยวจะมีเพลงจากอาจารย์พิชาติเพลงสดนะคะอาจารย์พิชาติจะเล่นกีตาร์สดเนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่าคิดว่าคำซึ่งท่านอาจารย์บุญเลิศฝากไว้ก็คือว่าพวกเรา อย่าหลงไหลได้ปลื้มกับความสำเร็จในอดีตถึงปัจจุบันจงทำให้บังเกิดความสำเร็จมากขึ้นในอนาคต อันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายของ สิ่งซึ่งเราคงจะร่วมมือร่วมใจกันทำต่อไปนะฮะทั้งท่านผู้อำนวยการคนปัจจุบันแล้ววุ้นที่จะเกิดในอนาคตคือผู้อำนวยการคนที่7นี่ยังเป็นวุ้นอยู่ยังมองไม่เห็นว่าจะคือใครนะคะเราจะจบด้วยเพลงของอาจารย์อภิชาติค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ เพลงชื่ออะไรคะอาจารย์คะ
อาจารย์อรทัยบอกว่าทำไมไม่เรียกหางเครื่องที่เป็นอาจารย์อรทัย
อาจารย์จะร้องด้วยไหมคะ
ครับร้องครับ
อาจารย์ร้องด้วยนะคะ อาจารย์ชื่อเพลงอะไรคะหรือว่าแต่งสดเดี๋ยวนี้
คือเพลงมีเยอะมากแต่ว่า เพลงที่มันเหมาะสมมันหายากเพราะว่ามันส่วนมากมันมีแต่เพลงผิดหวังนะแต่วันนี้มันไม่ได้ผิดหวังเลย นะก็เลยเอาพูดเรื่องเอาเพลงที่เกี่ยวกับ เวลาก็แล้วกันว่าเวลา as time goes by
อ๋อ โอเค ปรบมือให้อาจารย์พิชาติด้วยค่ะ
แล้วได้ยินเสียงไหมเนี่ย
จูเร่งเสียงให้อาจารย์หน่อย
You must remember this. A kiss is just a kiss. A smile is just a sign. A sentiment of life as time goes by. And when true love goes, they still say I love you, and that you can rely. No matter what the future brings, as time goes by. Moonlight and love songs are never out of date, are full of passion, jealousy and hate. A woman love a man, and a man must have his place that no one can deny. It's still the same old song, no time for love anymore. I guess on do or die. The world will always will however as time goes by. ให้เป็น เพลงเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเวลา นะครับ As time goes by เพราะเราพูดกันมา 40 ปี
โอเค คุณลีนาเพิ่งมาจบพอดีเลย ค่ะโอเค
ให้ บอล
โอเค จะมีอะไรต่ออีกหรือเปล่าคะ หรือว่าเราจะเลิกกันเพียงแค่นี้คะ อะไรนะคะ อ๋อ ไม่มีอาหารเลี้ยง มีแต่เลี้ยงกลางวันไม่มีเลี้ยง ถ้าไม่มีกันก็อยากจะขอบพระคุณท่านอดีตผู้อำนวยการทั้ง 4 ท่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ไตรนะคะ ปรบมือให้คุณไตรด้วยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราทุกคนที่ยังเหลืออยู่นะคะ ปรบมือให้พวกเรากันเองค่ะ ก็เราก็พบกับเวทีคล้ายคลึงกันอย่างนี้ในอนาคตนะคะ
อีก 40 ปี
ซึ่ง อีก 40 ปีข้างหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์กฤตยานะคะ แล้วก็ทีมงานที่ ยอมจัด 40 ปีให้เรานะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
เป็น วัชรวุฒิ